เดี๋ยวพามาเบิ่งว่านหางจระเข้ครับ กกอันนี้พี่น้องเป็นต้นที่ ปลูกง่ายตายยาก เหตุผลที่เลือกเอามาปลูกเพราะหยัง เพราะว่าต้นหางหางจระเข้นี่ สรรพคุณหลายครับ เอาไปเฮ็ดน้ำกินก็ได้ไปเฮ็ดยาทาน้ำร้อนลวกแผลไฟไหม้หยังได้หมดเลย สรรพคุณหลายประโยชน์หลาย อ่ะแต่แนะนำเด้อ ผู้หญิงที่ท้องอยู่หรือตั้งครรภ์เนี่ยบ่ควรกินนะถ้ากินเข้าไปแท้งทันทีครับ ต้นนี้ครับผมสิบอกไว้ให้เด้อ ว่านหางจระเข้ ส่วนเป็นพืชตระกูลอย่างเดียวค่อยไปเจาะลึกกันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมสิบอกคร่าวๆให้ ต้นอันนี้วิธีปลูกครับปลูกง่ายๆครับเอามากับเสียบเสียบลงดินครับรดน้ำปกติผมไม่อย่าง ต้นนี้ปลูกง่ายตายยาก เพราะว่าผมลองมาแล้ว ผมบ่ได้รดน้ำอยู่ ห้าเดือนหกเดือนบ่ตายครับ บ่ตาย ทิมว่าเธอเป็นปีบ่ได้รดน้ำบ่ตาย อันนี้นะต้นนี้นะแต่ถ้าเขารดน้ำมันเนี่ย ผิวมันสิเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล เนี่ยต้นสิอวบใหญ่ครับแต่ถ้าเขาบ่รดน้ำถามว่าตายบ่บ่ตายแต่ว่าต้นนี่สิเหี่ยว เหี่ยวผิวคล้ำ คือคนโซ่นะครับผิวคล้ำผิวแหล่ผิวอันนั้นอันนี้ นูน้ำนวลยังก็บ่มีครับอันนี้เขารดน้ำซุมื้อสิมีน้ำมีนวลนะครับ เนี่ยสิเปล่งปลั่งสิสวยงามคือผู้หญิงนั่นแหละครับกินน้ำซุมื้อสุขภาพก็ดีก็เปล่งปลั่งนะครับ นะครับ